สวัสดีค่ะ เข้าป่าแล้วค่ะพี่น้องมื้อนี้สิมาเล็มเอาเห็ดเห็ดบดเห็ดล่มเมื่อวานเนี่ยค่ะ ว่าสิได้บ่มื้อนี้ก็ได้ตากล้องมือใหม่ค่ะน้องอั้นมาซอยทายให้ป่าแล้วค่ะน้องอิงอิงก็มีหน้าที่เลี้ยงน้องจัดเปอร์ค่ะมื้อนี้ไปค่ะเฮาไปเบิ่งเห็ดกันก็ค่อนข้างแห้งแล้วค่ะพี่น้องเมื่อวานได้ลงไปแกงแซ่บแซ่บมึงค่ะอุ้ยขอนบินอีหลีพี่น้องเอ้ยอุ้ยตายตายตายขอนเก่าๆขอนเดิมๆนี่ล่ะค่ะมึงค่ะงามงามอาจจะเป็นตุ่มตุ่มเมื่อวานนี่ไหมค่ะ เห็นบ่คะนี่ เออตายตายตายซ้ำนี่ก็ว่าโอเคเลิศหรูเลิศสเมนตันละค่ะนี่โอ้ยแกงเมื่อวานอย่างแสบนะน้องอันเนาะเออเอองามงามถ่ายรูปไปก่อนอ่อนนี่นี่ยางอ่อน พี่น้องเอ้ยหมานนี่เก่าละนี่หมานบ่หมานก็ว่าหมานหรอวะเมื่อวานแกงนี่เป็นกึดๆเลยค่ะพี่น้องแซ่บนี่มึงโอ้คนไทยถ่ายง่ายแห้งพี่น้องนั่งขอนถ่าย <laughs> มึงเอ้ยอย่าอย่างงามอย่านี่ทุกเทื่อขอนนี่สิมาพอเอาแต่ต้นหอเถาละเด้อค่ะแต่ตัวนี้ไม่ได้ เรารู้แล้วเราก็เลยขึ้นมายาม หอม หอมแห้งก็รอฝนเขามาอีกเทื่อนึงค่ะพี่น้อง ฝนเขามาเที่ยวนี้อาจจะมีเห็ดอันอื่นให้เก็บก็ได้เขาก็ต้องเอาออกไปให้เบิด ที่ให้เอาออกไปให้เบิดนี่บ่แม่นหยังดอก เดี๋ยวคนหูว่ามีมีเห็ดอยู่ขอนนี่ แล้วขอนนี่ก็มีแต่เฮานี่แหละปิดนี่ค่ะอืมนี่อีนางมันอยากเก็บ
นี่ค่ะพี่น้องอีแม่เราไปเอ่อจอบเฮ็ดมาก็ได้หลายอยู่เอาเข้าไป นี่ค่ะอย่างสวยเลยค่ะ เต็มเลยค่ะ
เหยียบนี่หยังเหรอลูก
อุ้ยท้องห้อง
เห็ดที่เก็บมาได้วันเสาร์นี่กะเดี๋ยวใส่ช่องฟรีซไว้ก่อนเด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้สาวหนุ่ยมีเมนูที่เอ่อเลิศกว่าซุปเห็ดอยู่เด้อค่ะมื้อนี้นะคะเดี๋ยวมีโอกาสต้อนรับ เอฟ ซี จากทางสุรินทร์ค่ะ เพิ่นมาเยี่ยมมาเยียนนะคะสาวหนุ่ยก็เลยเฮ็ดลาบเป็ดสู่เพิ่นไปเบิ่งค่ะสิพากันไปไสอีก
อ้าวไปเอาความสวยอยู่เกาหลี
สิขี่รถตากแดดยังแถมมันแหล่เบิดละนั่น
กำลังสิไปเอาความสวยอยู่เกาหลี
อ่ะโอ้ <laughs> ไปนี่ผ่ารถมาเอาหนองเด้อป่าสิเฮ็ดเวียกได้
ไปเลยไปเลย
ไปละค่ะพี่น้องขี่แต่จักรยาน
น้องแม่อิงก็เห็นเป็ดซับเป็ดค่ะยิ้มแน่
ทำไมต้องเงียบ
นี่ค่ะพี่น้องโอ้ยแม่ก็ห้อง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  บักเก็ตเปอร์ เอาเกี่ยวไปเก็บเลย
อุ้ยอุ้ยบ่ได้โอ้โห
โอ้โห
ขึ้นไปนอนเลยไปจัดไป
โอ้โห นั่น จมให้กันล่ะ
ไม่ขึ้นไปนอนไป
ตีกันจอย นั่นอุ้ยมันลักอ้ายเขาตีเอาหมอนเนาไปนั่น ลักอ้ายเขาบอยโย
ยายเป็นบ่าวพ่อแห้งยังติดหมอนเนา
เออ
สิไปใส่อีกบอกว่าให้ขึ้นไปนอนไป
อานมไปนำ อานมไปนำเอ้ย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 บ่ได้
อ่าเสร็จแล้วเขาก็ต้มเป็ดนะคะนี่ต้มเรียบร้อยแล้วค่ะเหลือแต่เมนูลาบเด้อค่ะเดี๋ยวสิเฮ็ดให้มึง นี่ใบบักหมี่ค่ะพี่น้อง ใบบักหมี่นี่เดี๋ยวสาวหน่อยสิทอดให้เพิ่นกินกับลาบเป็ดค่ะลาบเป็ดสูตรนี่เป็นสูตรสาวหน่อยเองเด้อค่ะใบมะกรูดทอด พริกทอดนะคะแต่ส่วนตัวนี้ก็คือหอมแดงทอดเด้อค่ะ นี่ก็คือเครื่องปรุงต่างๆในเนื้อเป็ดกระเทียมไว้เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องเหลือแต่ขั้นตอนการคนคนย่ามกินพุ่นละค่ะหัวเป็ดก็มีเด้อค่ะเดี๋ยวสิท่าบี้ปิ่งให้เพิ่นเออถ้าไปเบิ่งเด้อค่ะเป็นตากินปานใด อ้าวอ้าวตายมันตาย ตายแล้วมันนี่อันสลีว้าย <laughs> โอ้ยจะแม่นเด้ อันนี้ร้านยายแบมเด้อค่ะนี่หาเฮ็ดกะกำลังฝึก ให้อยู่คือกันนะคะ ทอดใบบักหมี่นะอีหนู
ว่า ยังมีหนังในหนีอยู่เลย
ขัวหนังมันก่อนค่ะทอดหนังมันให้กรอบก่อนนะคะนี่คือหนังเป็ดเด้อค่ะพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวสิมาคนลาบให้มึงค่ะพี่น้อง นี่ใส่นี่ลงไปนะคะ เสร็จแล้วปลาแดกลงไปค่ะพี่น้อง ขาดบ่ได้อีหลีค่ะปลาแดกนี่ขนาดว่าเห็ดลาบเป็ดได้ก็ยังใส่ปลาแดก ผงแอลซ่าค่ะใส่น้อยแสบน้อยใส่หลายแสบหลาย นี่ค่ะ ข้าวคั่วค่ะ ได้ข้าวคั่วแล้วปั๊บ ใส่บักพริกป่ะนี่
บอ
ใส่ข่าค่ะเตรียมไว้เบิดแล้วค่ะ ใส่หอมแดง นะคะใส่ใบมะกรูดใบมะกรูดหั่นฝอยด้วยค่ะ ใส่พริกสด นี่เห็นบ่ คนค่ะ โอ้ผัดไดนั่น
กายิ้มหวาน อ่า
แห้งๆด้วยค่ะ โอ้พี่บัวแป๊บน้องเอ็ม
ดูหน้าใบบัวค่ะ เสบัวนะคะทุกคน ดูสีสันน่าทานมากค่ะ
มาเอาน้ำให้น้องกินนะลูก
บ่รู้ว่าจะแสบหรือบ่แสบซิมดูค่ะ
แซ่บ
จริงหรือเปล่าคะ โอเค
ไปค่ะ เพิ่มรสชาติเปรี้ยว ใส่หอมแดงไปอีกได้ค่ะพี่น้องโอ้ยแต่แม่ง เสร็จแล้วก็ ใส่หอม นี่นะคะ มันจะเกิดความหอมขึ้นมากค่ะ เอาไปท่านใส่บักพริกเลยเนาะหญิง
แม่นจ้า
ใส่บักพริกลงไปนะคะ เอาพี่บัวชิมมือ
อืม
แซ่บ
เอายังบ่ทันได้กิน นี่ตลกเนาะ
แซ่บ อืม
เป็นไงคะ เป็นจั่งใด
บ่หู
เอ้า
<laughs> อ้าวค่ะซ้ำนี้ก็แล้วละค่ะจะสิจัดใจถวยไปกินกันแหละนะคะ